เนี่ยอาจารย์ดูว่ามันมาจากสาเหตุ
คือในในสภาพเกมเราดูแล้วเนี่ย การที่ทีมไหนก็แล้วแต่ขึ้นเป็นผู้นำแล้วได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟเนี่ย เรามักจะมองว่าคนเสิร์ฟจะเสียเปรียบ นะครับเรามักมองว่าคนเสิร์ฟเสียเปรียบแต่เราจะทำยังไงเมื่อเราเป็นฝ่ายเสิร์ฟเนี่ยถ้าเราเสิร์ฟไม่กินเราก็ต้องหาวิธีการสกัดกั้นหรือการ blocking ให้ดีนะครับแล้วก็จะเห็นว่าแต้มสุดท้ายเนี่ยเราเสิร์ฟข้ามแต่เราก็ได้แต้มที่ชนะจากการ blocking จริงๆครับ
อืม
จากนอกจากจะเป็นเหรียญทองเหรียญแรกของทีมตะกร้อไทยครั้งนี้ด้วยเป็นเหรียญทองแรกที่ปาเลมบังด้วยวันนี้
ครับครับ ก็เป็นความหวังแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นความวิตกกังวลของทุกคนว่า ในตะกร้อเนี่ยมีทั้งหมดสี่เหรียญชายสองหญิงสองวันนี้เป็นวันที่จะทำเหรียญแรกให้กับทีมชายและทีมหญิงนะครับทีมชายเราก็ เหมือนกับนำทางไปก่อนนะครับในวันนี้เพราะเราชิงก่อนทีมหญิงก็ชิงที่หลังเราก็ทุกคนก็ มีความหวังทุกคนอ่ะหวังไว้แน่ๆว่าตะกร้อสองเหรียญทองเนี่ยเหรียญเนี้ยเราเป็นแชมป์เก่า เราเป็นเหรียญเดิมของเราเราต้องรักษาให้ได้นะครับมันก็จะกังวลมากกว่าประเภทคู่เพราะประเภทคู่เนี่ยเราส่งครั้งแรกในวันนี้เราทำมาได้ก็ถือว่าทุกคนเนี่ยมันมันปลดล็อกไปแล้วคลายความวิตกกังวลไปเยอะแล้วครับแต่เราก็ยังไม่ละความพยายามหรือไม่ทิ้งความพยายามที่จะไปเอาเหรียญประเภทคู่ให้ได้เป็นเหรียญที่สอง